นะครับเพราะฉะนั้นการเรียกร้องให้มีการทำโซล่า ให้มีการทำอะไรที่ทำให้ค่าไฟถูกลงได้ แต่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการ maintenance ด้วย เข้าใจว่าถึงแม้จะมีโซล่าแล้วก็ตามทีเนี่ย อุปกรณ์ในการดึงน้ำเองก็ต้องได้รับการ maintain บำรุงรักษาที่เหมาะสม ไม่งั้นพอเสียไปก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าพลังงานเนี่ยก็มีส่วน สำคัญในชีวิตของ ประชาชนคนไทยที่มีจำนวนมากอยู่บนฐานราก ของสังคมเนี่ยผมเชื่อว่าเกษตรกรเองที่ต้องการการช่วยเหลือเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเองก็มีศักดิ์ศรี นะครับเราเองเราก็อยากให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองด้วย ไม่ใช่ว่าต้องมาพึ่งการ ที่รัฐบาลจะต้องมา subsidize ทุกๆเรื่อง เรื่องของพลังงานเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบอันใหญ่อันหนึ่งของต้นทุนของการทำการเกษตรกรเนี่ยของเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ เมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วว่าเราต้องช่วยเหลือกัน นะครับพลังงานโซล่าเป็นพลังงานที่ ถ้าเกิดไม่นับพลังงานนิวเคลียร์ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ถูกที่สุด นะครับเราเองเราก็มีการ จะทำเรื่องของ โซลาร์เซลล์ตามหมู่บ้านต่างๆ ที่ทำให้ ค่าไฟถูกลงทำให้เกษตรกรมีการใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด